โอ้ยตาย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ได้เวลายายหลินก็มาคือเก่าค่ะ โอ้ยตายผมฮ้อนค่ะพี่น้องฮ้อนแฮง อืมมื้อนี้สิมารีวิวของให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ของที่ซื้อจากเมื่อวานนี่ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานยายหลินบ่ไหวอีหลีค่ะบ่สามารถรีวิวให้พี่น้องเบิ่งได้ค่ะ อ่าก่อนอื่นค่ะยายหลินก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่ยายหลินบ่ได้บ่ได้ตอบคอมเมนต์น่ะเพราะว่าหยังบ่ค่ะ วัยทองอาละวาดอีกแล้วค่ะ มันไปเป็นหายๆไปๆมาๆค่ะ มันบ่หายขาดจักเทื่อค่ะ ขึ้นแล้วก็ลงนิดนึงแล้วกลับมาขึ้นคือเก่าค่ะ ยายหลินเมื่อยบ่สามารถเฮ็ดหยังได้เลยค่ะ เพราะว่า Pattaya อากาศก็ร้อน น้ำประปาก็บ่ไหล วัยทองก็อาละวาดยายหลินต้องซื้อน้ำใช้ซื้อน้ำอาบเด้อค่ะพี่น้อง น้ำประปามีปัญหาอีหลีค่ะ ก็เลยมาขอโทษขออภัยพี่น้อง ว่ายายหลินนั่น ใจน่ะอยากตอบแต่ว่าตอบคอมเมนต์บ่ได้ค่ะ มันเฮ็ดบ่ได้อีหลีค่ะ มันแบบ ความรู้สึกมันบอกบ่ถูกค่ะ เพราะว่ายายหลินก็ตอนนี้อายุก็ห้าสิบเจ็ดแล้วค่ะ อีกบ่โดนก็สิหกสิบแล้ว มันรวนไปหมดค่ะฮอร์โมน เนี่ยยายหลินก็ต้องขอขอบคุณน้องไก่คือกันค่ะ น้องไก่ซอยยายหลินได้หลายอีหลีค่ะ ช่วงที่ยายหลินบ่ได้กินยาที่เพิ่นส่งมาให้นั่น ยายหลินนอนซมสองเดือนกว่าเลยค่ะพี่น้อง อาการวัยทองอาละวาดหนัก น้องเพิ่นเห็นว่าน้องเพิ่นก็เลยส่งอันนมผึ้ง นมผึ้งออสเตรเลียมาให้กินค่ะ ซอยหลายๆค่ะ ขนาดซอยหลายๆยายหลินก็ยังส่ำนี่พี่น้องก็ยังสุด ถ้าแม่นบ่ได้กินน่ะตายอย่างเดียวค่ะเว้าคำเดียวว่าตายเนี่ยล่ะค่ะ สาเหตุที่ยายหลินบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ มันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อยากตอบแต่เฮ็ดบ่ได้ มันสารพัดมันอ่อนอัวในโอ้ย ร้อนก็ร้อน ป่วยก็ป่วย ทรมาน น้ำก็บ่มีใช้มีอาบก็คือเห็นน่ะค่ะ เอ้า มื้อนี้สิมาเข้าเรื่องเนาะค่ะเว้าสู่กันฟังล่ะ มื้อวาน ชอบหลายชอบจนหมดแรงไปรับลูกสาวเกือบบ่ทันชอปทั้งบิ๊กซีชอปทั้งแมคโครค่ะ ไปรับลูกแล้วกลับมาฮอดบ้าน ลูกชายฟ้าวขนของลงลงลงจากรถให้ลูกสาวฟ้าวเฮ็ดของให้กินค่ะ แม่นอนดมยาดมสิเป็นลมหายใจบ่ทั่วท้องพี่น้องเมื่อวาน ลูกสาวเฮ็ดให้กินก็บ่ได้อัดคลิปให้เบิ่ง เพิ่นเฮ็ดสเต็กไก่ค่ะ แล้วกับกับทอดอันมักกะโรนีไก่ ใส่อันนั้นค่ะ ใส่หอยแมลงภู่อ่านิวซีแลนด์แล้วก็ทอดนักเก็ตทอดน่องไก่ให้กินค่ะ อัดคลิปบ่ได้ขอโทษหลายๆค่ะ มันบ่มีแรงอีหลี ขนาดนั้นล่ะค่ะยางตายออกเลยเมื่อวานค่ะ อ้าวมื้อนี้สิรีวิวของให้เบิ่งเนาะว่ามีอิหยังแหน่ เอาง่ายๆ อัน เนี่ยค่ะ ข้าวค่ะ ก่อนอื่นเนาะ เอ้า ก่อนอื่นอิหยังละวัน เนี่ยข้าวค่ะ ยายหลินได้ข้าวมาห้าแพ็คเนาะ ห้าแพ็คห้าถุง ถุงละห้ากิโล ห้าแพ็คก็สามสิบกิโลค่ะ ยายหลินกินข้าวของยี่ห้อเบญจรงค์ค่ะ มาลดราคาเหลือร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ จากราคาป้ายปกติ เพราะว่ามันเป็นข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนะ ยายหลินกินยี่ห้อนี้มันนุ่มมันหอมดีค่ะ ยี่ห้ออื่นยายหลินบ่ บ่กิน แล้วก็ได้หยังมาอีกบ่ค่ะ เนี่ย ของฝาก ของฝากหนูค่ะ หนูแอบเข้ามาในบ้านต้องซื้อกาวดัก แล้วก็เนี่ยค่ะ ของจำเป็นเนาะ ทุกบ้านก็ต้องมีบ่มากก็น้อยเนาะค่ะพี่น้อง กระดาษทิชชู่มันก็ต้องมีธรรมดาเนาะ อ่า แล้วก็ เนี่ยค่ะ น้ำตาลสดค่ะพี่น้อง น้ำตาลสด เวลามีเมื่อยเนาะ ใส่ตู้เย็นเย็นๆเอามากินมันซอยได้มันชื่นใจน่ะนะค่ะ เวลาขาดน้ำตาลในในร่างกายซอยได้ดีดีค่ะ ลูกชายยายหลินก็มักมักค่ะพี่น้อง มักหลายลูกชายน่ะ เอาก็ซื้อมาให้ แล้วก็นี่คือกันค่ะ โค้ก โอ้ย น้ำอัดลมค่ะ ขอโทษน้ำอัดลม ซื้อมายกแพ็คใหญ่ค่ะ แต่ขึ้นตั้งบนโต๊ะบ่ได้มันล้นแล้วค่ะ โต๊ะมันบ่สามารถที่ตั้งได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยโซ่แค่ขวดเดียว ก็มีขนม ขนมค่ะ อันนี้ขนมห่อใหญ่ แล้วมีขนมอีก แล้วก็ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วขาว เนี่ยค่ะ ซีอิ๊วขาว ต้องมี แล้วก็เวลายายหลินเฮ็ดหมูกระทะหรือว่าอันใดก็ตามแต่ ถ้ายายหลินบ่เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดยายหลินก็สิใช้สำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ มันง่าย เฮ็ดสุกี้ก็คือกัน มันเป็นอันน้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลีหมูกระทะ นี่นะ แซ่บค่ะยี่ห้อนี้ แล้วก็อันนี้ซื้อมาสามขวดลดราคา แต่ว่าโซ่ขวดเดียวมันล้น น้ำปลาก็ได้มาค่ะ น้ำปลาซื้อมาสองขวดคือกันโซ่ขวดเดียว ลดราคา <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะ โชยุญี่ปุ่นก็ต้องมีลูกสาวเพิ่นมักเฮ็ดกับข้าวสไตล์เกาหลี สไตล์อ่าญี่ปุ่นเกาหลีสไตล์อันอาหารฝรั่งเนาะ แล้วก็เนี่ยบ้านยายหลินเป็นคนกินรสจัดพี่น้อง ซอสพริกนี่ขาดบ่ได้ค่ะหมดเป็นเรื่องเลย แต่ว่าซอสมะเขือเทศเหลืออยู่ค่ะ สิเน้นซอสพริกหลายกว่า เป็นบ้านนี่กินรสจัดค่ะ จัดแห้ง แล้วก็เนี่ยค่ะต้องมีติดบ้านพี่น้อง ปลากระป๋องนี่ต้องมีติดบ้านบ่น้อยก็หลาย ต้องมีเอาไว้ค่ะ ขาดบ่ได้ เล็กๆน้อยๆก็ยังดี เวลาหิวขึ้นมาเราก็สามารถหยิบมาได้เนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ แล้วก็เนี่ยค่ะ ผักกาดดองเค็มแซ่บค่ะ ซื้อติดไว้คือกันค่ะ อันผงต่างๆ อันนี้ก็ต้องมีประจำบ้านเนาะพี่น้อง ต้องมีค่ะ อันนี้ต้องมีของจำเป็น แล้วก็นี่ก็ผงนี่ ผงปรุงรสสารพัดนี่ นี่ค่ะ ย่ามย่าม Yai Lin Yai Lin เมื่อยๆขึ้นมา Yai Lin บ่โขกเด้อค่ะ Yai Lin สิใส่สำเร็จรูปเลยค่ะ มันเมื่อยเนาะพี่น้อง มันเมื่อยเนี่ยค่ะก็ต้องมี มีติดเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ สารพัดแล้วก็นี่คือกัน เนี่ย นี่ก็ผงปรุงรสค่ะ ขาดบ่ได้ประจำบ้านคือกัน บางคนก็รสดีแต่ยายหลินมักของคนอร์ค่ะ ยายหลินก็ใส่ของคนอร์แล้วก็เนี่ยง่ายๆค่ะ three in one กาแฟของยายหลิน ง่ายๆ เมื่อยค่ะต้องมาช่วงหลายเรื่องหลายเอามาเอาแล้วค่ะ อันนี้ก็จ่อไปแล้วค่ะมักกะโรนีซื้อมาเมื่อวานที่ลูกสาวเฮ็ดให้กินนี่จ่อเรียบร้อยค่ะ จ่อเฮ็ดให้แม่กินเมื่อวาน แล้วก็เนี่ยครีมอาบน้ำค่ะซื้อมาสองอัน มันเหลืออยู่สองซื้อเพิ่มอีกสองค่ะซื้อไว้เลย ไปแล้วค่ะบ่ให้เสียเวลาทิมนี่ค่ะ แต่น้ำยานี่เนาะโคโลนดับกลิ่นเนาะก็ต้องมีค่ะ ประจำบ้าน อ่า หันมาฟังพี่บ้าน ก็มี เนี่ยค่ะ น้ำยาล้างจาน มันเหลืออยู่อันนึงแต่ว่ายายหลินซื้อมาเพิ่มอีกสามค่ะ ติดเอาไว้บ่เสียหลายค่ะพี่น้อง ติดเอาไว้ค่ะ เฮาซื้อเฮาซื้อมาไว้มันก็เออก็ดีเนาะอุ่นใจว่าของเฮามีเฮามีสเปรย์เอาไว้นะ มันจำเป็นอยู่แล้วของใช้ประจำบ้าน เนี่ยค่ะ ขาดบ่ได้คือกัน น้ำยาขัดห้องน้ำทำความสะอาดห้องน้ำมันต้องมีเนาะพี่น้อง มันต้องมี แล้วก็นี่น้ำยาถูพื้น น้ำยาถูพื้น ส่วนนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ มันมีอยู่ มันมีอยู่สองถุงซื้อมาเพิ่มมาอีกสองถุง กันเอาไว้ค่ะ และนี่ล่ะ ของฝาก ของฝาก ยุงและแมลงสาบค่ะ ต้องฉีดต้องสเปรย์ยายหลินมากินตะไคร้ค่ะ พอดีมันลดราคา มันแพ็คคู่ลดราคาน่ะนะยายหลินก็เลย มักซื้อแพ็คคู่ค่ะ เวลาลด ลดราคายายหลินจัดเลยค่ะ ยายหลินบ่ยายหลินบ่ขี้เหนียวค่ะยายหลินมาของลดราคาซื่อๆค่ะพี่น้อง <laughs> อ่ะอันนี้ค่ะพริกค่ะซื้อติดบ้านเอาไว้ ส่วนอันนี้ค่ะ มาม่าต้มยำค่ะ ติดเอาไว้คือกัน อันของลูกสาวลูกชายมักก็คือแบบมาม่าเกาหลีนะคะ อันกล่องอันซองดำนะมันบ่หมดยางหาแล้วบ่มีขายเลย แมคโครก็บ่มีบิ๊กซีก็บ่มียายหลินก็จำเป็นต้องซื้อ อันนี้เอามาไว้ เอามาติดบ้านไว้ให้ลูกๆค่ะ แล้วก็ อันนี้ อิหยังล่ะบุนี่ ของเกาหลีอะ ลูกสาวมักเฮ็ดให้กินค่ะ แว่นตาก็บ่ได้ใส่อ่านชื่อก็บ่ออก นี่แหละค่ะต้องมีให้ลูกสาวเพิ่นมักเฮ็ดกับข้าวสไตล์เกาหลีให้กินอิหยังบุ จำบ่ได้ แล้วก็มานี่ค่ะไข่นี่ก็ยกแพ็คมาเลยค่ะจากแมคโครไข่นี่ ยกแพ็คมาเลยแพ็คละสามสิบอัน แล้วก็เห็ด เห็ดนี่บ้านยายหลินขาดบ่ได้ค่ะเพราะว่า มัก อ่าผสมใส่ไข่ทอดค่ะแซ่บค่ะแซ่บอีหลีมักอีหลีบ้านยายหลินมักค่ะมักเฮ็ดกินแล้วก็มี อัน นี่ค่ะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์จ่อเรียบร้อยลูกสาวเฮ็ดให้กินมื้อวานนักเก็ตไก่นี่ก็จ่อเรียบร้อยค่ะเฮ็ดให้แม่กินมื้อวาน <laughs> อันนี้คางหมึกค่ะพี่น้อง คางหมึกนี่ แซ่บค่ะยายหลินสิมักเฮ็ดคางหมึกลวกลวกจิ้มหรือว่าสิยำหรือว่าสิเสียบไม้ย่างก็แซ่บคือกันค่ะอันนี้ก็ซื้อจากแมคโครพี่น้อง เนี่ยค่ะซื้อจากแมคโครเด้อ เนี่ยแค่นี้ก็เกือบสองร้อยค่ะเนี่ย แล้วก็ มาทางนี้เนาะ นี่ค่ะ หมูค่ะหมู ซื้อมา อกไก่อันนี้จ่อไปแล้วค่ะสามอก เพราะว่าเฮ็ดสเต็กให้แม่กับกับอ้ายกินมื้อวานนี่ลูกสาวนะ เรียบร้อยค่ะจ่อไปแล้วก็เหลืออยู่บ่เป็นหยัง อันนี้ค่ะ น่องไก่ก็จ่อแล้วเพิ่นทอดน่องไก่นำมื้อวาน ส่วนอันนี้ สะโพกไก่มื้อเช้านี่ก็เฮ็ดเป็นยำไก่แซ่บให้เพิ่นได้กินเฮ็ดงานตอนเที่ยงแล้วค่ะอกหนึ่งเอ้ยสะโพกหนึ่ง ส่วนอันนี้ เป็นหมูสามชั้นน่ะลูกสาวมากินคักค่ะหมูสามชั้นนี่มากมากลูกสาวมากหลายค่ะ อันนี้ก็ไก่คือกันค่ะพี่น้องไก่ค่ะไก่ค่ะไก่ หมูสามชั้นเนาะ อันนี้ไก่แล้วก็นี่ก็ หมูบดค่ะพี่น้องหมูบดอ่า นี่แล้วก็ซื้อมา ส่วนอันนี้ก็เป็น เฟรนช์ฟราย โอ้ยน้ำมันละลายไปแล้วความเย็นค่ะ เดี๋ยวเขาส่องฟิตนี่ค่ะเฟรนช์ฟรายเอามาเอามาไว้ทอดกินเล่นค่ะ ลูกสาวลูกชายก็มัก อันนี้ปลาค่ะ ปลาดอรี่ละลายแล้วค่ะอืมแล้วก็นี่ต้นอ่อนทานตะวันค่ะจ่อเรียบร้อยกินเมื่อวาน แล้วก็ส่วนอันนี้ค่ะ เนี่ยเบิ่งเอาโลดค่ะพี่น้อง อุ้ยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่หวาน หวานเลยค่ะสุกแบบเต็มๆเลยสุกแบบสุกอีหลีค่ะเนี่ยค่ะกินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวอุ้ย ข้าวเหนียวมูนแซ่บค่ะข้าวเหนียวมะม่วงแซ่บหลายค่ะ ซื้อมาสามหน่วยนี่ก็อีกหน่วยหนึ่งค่ะ อันนี้แฟนของไก่มากเด้อค่ะ คุณฮันคุณฮันเพิ่นมักกินกับอันน่ะค่ะข้าวเหนียวมะม่วงเพิ่นมักค่ะเดี๋ยวเพิ่นถ้าแม่นถ้าแม่นเพิ่นมามามาเยี่ยมยายหลินนะมา PATTAYA มาเยี่ยมยายหลินสิสิอ่า สิเฮ็ดให้เพิ่นกินค่ะเนี่ยของมักเพิ่น ฮู้แล้วเพิ่นมักอันนี้หลาย เนี่ยจ้ะเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง อ่าจ้ะนี่เนาะค่ะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ คางหมึก นักเก็ตไก่ ไข่แผงใหญ่ค่ะ เห็ดเข็มทอง อ่า มะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็เนื้อปลาดอรี่ค่ะ เฟรนช์ฟราย ต้นอ่อนอ่าทานตะวันเนี่ยค่ะ บรรดาของสดทั้งหลายอะไรอ่ะ มีทั้งอกไก่สะโพกไก่ เนื้อไก่ มีทั้งหมู หมูสามชั้น อุ้ยแตกซ้ำค่ะพี่น้อง เนี่ยแตกแล้วค่ะร้อย แตกเรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เนี่ยค่ะ เบิ่งเอา ซื้อบ่ครบหรอกค่ะพี่น้อง ขาดผงซักฟอกขาดนั่นขาดนี่อีกอยู่จ้ะ เพราะว่ายายหลินต้องซื้ออยู่ตลาดอีก แค่นี้บ่ทันหมดค่ะ เนี่ยให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งนำกันจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็ข้าวค่ะ เนี่ยค่ะ ได้มาห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแพ็คสามสิบกิโลค่ะ เนี่ยค่ะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ของใช้ของจำเป็นในบ้าน มันต้องมีค่ะ ถามว่าครบบ่ บ่ครบหรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องเบรกยายหลินเมื่อยหลายค่ะ ยายหลินเมื่อย เนี่ยค่ะ ให้เบิ่งเนาะ อืม ให้เบิ่ง อยู่ง่ายๆแบบง่ายๆค่ะบ้านยายหลิน อยู่กันตามประสาแม่ลูกจั่งซี้ล่ะค่ะ ซื้อหยังมาจั่งซี้ล่ะพี่น้องคือเห็นนี่ล่ะค่ะ <laughs> ง่ายๆอีหลีบ้านยายหลิน อ่าจั่งใดคลิปนี้ยายหลินก็สิขอตัวก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ของที่ซื้อมามันบ่ทันได้ครบค่ะ ต้องไปซื้ออาหารสดเช่นกุ้งเช่นอัน อิหยังลูกซอกลูกชิ้นต้องซื้ออยู่ตลาดและผักเผือกอีกค่ะ เพราะว่าซื้อเข้าในตู้บ่ได้โดนบ่ได้พวกนั้น มันสิได้เฉพาะอันนี้ให้กินให้ทันค่ะ แล้วก็ซื้อเสริมเข้ามาอีกสองเทื่อสามเทื่อพู้นล่ะค่ะ แค่นี้บ่พอค่ะ จั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Yai Lin นำแน่เด้อค่ะ ช่อง Yai Lin PATTAYA ค่ะ ยายหลินขอตัวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ